สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เอกลาบาเช่ หนูชื่อเด็กหญิงพรณภาแก้วทับทิมค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติมาการจนีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าใสค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านปากน้ำเผดิมจีนนาวาสงเคราะห์ค่ะ ท่องชุมชนยนต์วิถี สืบสานวัฒนธรรมประเพณี เรียนรู้ผ่านแหล่งชุมชน ภายใต้โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ประวัติชุมชน เยี่ยมยนต์วิถี อาหารมากมี ถิ่นนี้ปากน้ำ ชุมชนเก่าแก่ เผยแพร่วัฒนธรรม บ้านเมืองเลิศล้ำ ผู้นำเข้มแข็ง อาชีพประมง ขนส่งขายแรง ไทยจีนแข็งแกร่ง ปลาแห้งมากมี แรงงานเมียนมาเข้ามาพื้นที่ ทำกุ้งกะปิ วิถีริมเล ชีวิตเรียบง่าย ค้าขายของกิน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนปากน้ำ ชุมชนคุณธรรม เลิศล้ำประเพณี งานประจำปี เกาะแก้วมัตตโพนโผงผ้ามาลิกะ ศิลปะชุมชน ท่องเที่ยวยืนยง ผู้คนร่วมงาน โรงเจรักศิลป์ไทยจีนเบิกบาน เรื่องลือเล่าขานสืบสานต่อไป วัฒนธรรมหลากหลาย หาดทรายสวยงาม มัสซีเลิศล้ำ ปากน้ำบ้านเรา ดูจุดชมวิว ทิวทัศน์บนเขา สายลมโชยเบา ชมเงาพระอาทิตย์ ล่องเรือป่าโกงกาง นำทางเศรษฐกิจ ปากอ่าวแหล่งผลิต พิชิตปูปลา อาหารขึ้นชื่อ เลื่องลือทั่วไทย แกงส้มหมึกไข่ ปูใหญ่กุ้งสด หมึกไข่ผัดหวาน อาหารเลิศรส หมึกกุ้งปลาสด ครบรสอาหาร สตรีทอาร์ตปากน้ำ งดงามล้ำค่า ภาพวาดตระการตา เชิญมาเช็คอิน เรื่องราววิถี สีสันท้องถิ่น ศิลปะพระภูมินทร์ สร้างสิ่งฝาผนัง พวกเราขอเชิญชวนท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีวัฒนธรรมประเพณีชาวปากน้ำขอบคุณค่ะ
แต่เดี๋ยวจะขออนุญาต
บ๊ายบาย